ท่านคำพองก่อนครับ
กราบเรียน
ท่านคำพองก่อนครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมคำพองเทพคำผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ก็ต้อง ขอฝากความฮักแพงห่วงใยไปถึงพี่น้องชาวใต้ ทุกๆจังหวัดนะครับที่ประสบอุทกภัยอยู่ขณะนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้นะครับขณะนี้นี่ ทีมงานเครือข่าย การจัดการภัยพิบัติภาคใต้นำโดยนายหัวโกเมศทองชมพูนะครับ ทองบุญชุมนะครับกำลังปฏิบัติการเป็นแนวหน้าในการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนออกจากพื้นที่ นะครับออกจากพื้นที่ ประสบภัยพิบัตินะครับสิ่งที่อยากจะ ฝากไปก็คือว่าอยากจะให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งหน่วยราชการและหน่วยงานอื่นๆนะครับไปช่วย นะครับช่วยให้การสนับสนุนเครือข่าย ภัยพิบัตินะครับของพี่น้องชาวใต้ โดยเฉพาะที่ชะอวดตอนนี้ก็กำลังกำลังลงปฏิบัติหน้าที่อย่างขมักเขม้นนะครับทั้งกลางวันกลางคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน นะครับก็ขอ สนับสนุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับวิทยุสื่อสารอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าใช้โทรศัพท์มือถือนี่ก็ ก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายแต่ว่าเรื่องของ เครื่องมือสื่อสารนะครับเป็นวิทยุ ก็จะก็จะเป็นการดีนะครับ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมพี่น้องเครือข่ายภัยพิบัติ ภาคใต้นะครับที่ ซึ่งก็มีการฝึกซ้อม นะครับรับ ภาวะวิกฤตเรื่องภัยพิบัติมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่า ยังไงเสียก็ ก็กำลังก็ยังมีน้อยอยู่นะครับเครือข่ายก็ทำงานอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับก็ขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเรือท้องแบนนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างที่กราบเรียนท่านประธานไปแล้ว อีกส่วนหนึ่งนะครับอยากจะ ฝากไว้ก็คือในการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้อง ที่หลังจากนี้ไปนะครับก็ไม่ก็ไม่รู้ว่า ภาวะ น้ำท่วมภาวะฝนตกหนักเนี่ยจะยังยืดเยื้อไปอีกกี่วันนะครับ แต่ว่าการเตรียมการแผนการแผนงานอะไรต่างๆนี่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณในการช่วยเหลือ พี่น้องนะครับหลังซึ่งไม่ว่าจะอยู่ในระยะ เวลาที่เผชิญภัยอยู่หรือว่า หลังจากที่ ภัยพิบัติได้ ทุเลาเบาบางลงไปแล้วนะครับหรือแม้แต่หลังจากนี้ไป ก็ น่าที่จะได้มีการเตรียมการมีแผนไว้แล้วนะครับในการช่วยเหลือเยียวยา ทั้งในเรื่องของทรัพย์สินบ้านเรือน หรือแม้แต่เรื่องของการทำทำขวัญนะครับให้กำลังใจผู้ที่ได้รับการสูญเสีย ญาติหรือว่าบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวก็น่าที่จะมีการเตรียมการไว้แล้ว ก็อย่าให้เหมือน โพดุลที่อุบลราชธานีบ้านผมเมื่อปีที่แล้วนะครับกว่าจะจ่ายเงินเยียวยานะครับช่วยเหลือได้ก็ปาเข้าไปเดือนมีนาเมษาพฤษภาหน้าฝนใหม่มาถึงนั้นพี่น้องชาวใต้นะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ประสบผลประสบภัยพิบัติอยู่ขณะนี้นะครับคงได้รับการดูแลเยียวยาได้ทันเวลา นะครับในระยะเวลาอันใกล้ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พี่น้องได้ มีโอกาสนะครับฟื้นฟูวิถีชีวิตฟื้นฟูความเป็นอยู่นะครับฟื้นฟูเศรษฐกิจกลับมาใช้ชีวิตปกติหลังที่เผชิญกับภัยพิบัติอย่าง หนักหน่วงในช่วงนี้นะครับ ก็ฝากไว้กับทางหน่วยงานราชการหรือแม้แต่รัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ไปดูแลนะครับในส่วนที่ผมได้เสนอกับเรียนท่านประธานไว้นะครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับ